คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับกับกะเออเอาชีวิตรอดนะครับ part ที่ สิบเอ็ดแล้วมั้งนะ วันนี้ครับเราจะมาทำ ฟาร์ม เออเรียกว่าฟาร์มกันนะครับ ฟาร์มฟาร์ม sugar นะครับวันนี้เราปลูกเรียบร้อยครับผมนะก็เป็นข้าวแครอทส่วนนี้เป็น อะไรวะ เป็นข้าววะเออเป็นข้าวนะครับ เอ้ย เออเป็นข้าวถูกแล้ว โอเควันนี้เราจะออกหา อะไร sugar cane กันนะครับซึ่ง หา sugar cane ก่อน
ขอถวายพระเจ้า
หา sugar cane เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้แหละครับ
พระเจ้า พระ
sugar เนี่ยเจอแล้วครับ โอเค ได้สามอัน
ซึ่งการ
ปึ๊บ อืมเข้าฝั่งนู้น โอ้ยแถวนี้ม้าเยอะนะครับจริงๆม้าเยอะมาก เนี่ยม้าเยอะมากเลยนะมันเกิดเยอะ ไงม้า ม้าเยอะนะครับนะม้าเยอะมาก อืมม้าเต็มไปหมดเลย นะดูดิ ม้าเยอะอะแถวนี้ทำไมม้าเยอะจัง ดูม้าเยอะมากครับผม นะคุณผู้ชมเนี่ยม้าเยอะสุดๆโอเคต่อไปเราได้ sugar cane มาสิบหกอันแล้ว ต่อไปเราก็ต้องเตรียมถังน้ำ นะครับ ถังน้ำ ถังน้ำ ม้าแถวนี้ยังเกิดเลยอ่ะ โอเคครับเราก็ต้องรีบหน่อยนะครับ เออถามว่าอันนี้มันเป็นอะไรเรียกว่าอะไรอ่ะมันคืออะไรสร้างมาทำไมนะครับเดี๋ยวก็รู้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่โปรโมทครับให้คิดกันบอกว่ามันคืออะไรนะครับ ดูรูปทรงแบบนี้คิดว่าเป็นอะไรครับ ถ้าเกิดรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ คอมเมนต์อีกแล้ว อ่าไปปลูก แต่เราเรายังไม่มีถังน้ำเลย ถังน้ำเอาถังน้ำมาก่อนครับ โอ๊ย ถามว่าการไปขุดไปขุดเหมืองนะฮะขุดเหมืองว่ามันได้เยอะป่ะก็ได้เยอะอยู่นะครับ เยอะ เจอของหลายอย่าง เดี๋ยวอันนี้เรามีถังน้ำโว้ย ไม่ใช่ ถังน้ำ ไม่มีแล้ว เฮ้ย ถังน้ำไม่มีแล้วเหรอ เป็นไปได้อะ เป็นไปได้เป็นไปได้โอ๊ยแหลกจัง เป็นไปได้ว่าเราจะมีถังน้ำแค่ถังเดียวนะครับ เรามาเริ่มปลูกกันตรงนี้ดีกว่า โอเคการปลูกก็ต้อง ไม่มีที่ขุด โอ้ย อะไรมันจะยากเย็นสักขนาดนั้น ของหีบนี่ก็ตันจัง ครับ โอเค สติ๊กก็ไม่มี เขาต้องไปเอาสติ๊ก โอ้ย ทำไมชีวิต โอ้ย ชีวิตลำบาก โอ้ย ชีวิตลำบากนะครับ ต้องใช้สติ๊กเขียนวะ อันเดียวแล้วกัน การค้า ใช้กี่อันอ่ะ อ๋อ สองอันนะครับ จำไม่ได้ไม่ ไม่ได้เล่นนานมากเลยเลย
กดติดตาม
เอ้ย กดค้ามาสิฟ้า โอ้ย เริ่มมืดแล้ว รู้สึกว่าจะไม่อันตรายนะครับ ต้องรีบนอนก่อนนะครับ อ่ะ หรือว่าไม่ต้องนอน ให้เราลองแหวกแนวสร้างต่อมืดดีไหม เออ มันคงไม่มีอะไรมาขัดจังหวะการทำฟาร์มของเราได้หรอกนะครับ โอเค เราก็มาทำฟาร์มกันดีกว่า ฟาร์มอ้อยเราก็ต้องหาทางน้ำให้ได้เยอะ โอ้ย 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 เนี่ยเราต้องขุดอีกนะครับ ชีวิตช่างลำบากแสนเข็ญมาก เริ่มขุดเลยครับ ขุดตั้งแต่ตรงนี้ อ่า ปึ๊บ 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 เออ ปึ๊บ อืม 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 ขุดยาวครับ ขุดยาว ขุดยาวปึ๊บ อ่ะ เราก็ เดี๋ยวนะ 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 แล้วก็เว้นมาสองบล็อกครับ แล้วก็ขุด ขุด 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 อืม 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 ถามว่ามีเหล็กทำไมมึงไม่ใช้เหล็กเออ มีหลายคนพูดถูก ทำไมมึงไม่ใช้เหล็กครับ ว่ามันเป็นการเปลืองทรัพยากร นะครับ โอเค จากนั้น โอ้โห เราก็ต้องวางน้ำ เราก็ต้องวางน้ำอีก วางน้ำอีก วางน้ำอีกอะ ไว้ค้าง ไม่ ร้อนจัง ค้าง เครื่องค้างนะครับ โอเค โอเค จากนั้นเราก็ต้องไปหาน้ำ หาน้ำมาเยอะนะครับ โอ้ อย่าบอกนะว่าเราต้องหาให้เต็มอะ หาให้เต็มจากตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอตัดจากกัน ความไม่น่ารอด โอเคครับ วางน้ำ วางน้ำ โอ้จึ๊บ วางน้ำ วางน้ำ วางน้ำครับ อืม โอ้ย จำผิด โอเค หลายคนที่อะไรเรียกว่า ทำไปเรื่อยครับ อันนี้คือฟาร์ม อ้อย เออ รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยมาก อืม นี่เรียกว่าใช้น้ำ อย่างคุ้มค่า อ่า น้ำหนึ่งแล้ว ต่อไปนะครับ เราต้องรีบหน่อย ขาถังมาเรียบร้อยครับผม ถังสำหรับนี่พอดี ไม่ฟูนิชั่น
พุทธจะออกไปนั่งข้างนอก ไปนั่ง
โอ้มาเร็วเร็ว มา โอเค มาต่อ พอดีย้ายที่แคสเกมหน่อย โอ้ยอีกนานนะครับ ใกล้จะหมดเวลา
คุณหนูอยู่
ถังสุดท้าย โอเค ต่อไปวางอันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ง่ายอะไร เอ้ยยากอะไรนะครับ ก็แค่วางตามตึบตึบ
ทักเธออย่างนั้นนี่คะ น่าจะพูดกันดี
โอ้ อ่านแล้วโอเคครับ ก็เอาเป็นว่าแม่งปลูกไว้แค่นี้แล้วกัน โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ฮัทหน้า เจอกันวันสันเดย์บ๊ายบายครับ เออลืมคอมเมนต์ด้วยนะ โอเค เอาใหม่ See you again See you again next time See you again next time แล้วจะต่อ อ๋อ See you again คอมเมนต์เยอะๆกันนะจ๊ะ โอเคครับฟาร์มอ้อยของเราเสร็จเรียบร้อยมาเจอกันใหม่ครับหน้าครับ See you next time บ๊ายบายครับ อืม ทำไมอ้อยเยอะจัง อ้อยน้อยมาก จริงๆ